สวัสดีค่ะ เหวินชวิศาเฉินค่ะ เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ WENDAYS ซึ่งก็เป็นแบรนด์สำหรับผลิตภัณฑ์สุขอนามัยสำหรับผู้หญิงค่ะ คือเหวินนะคะมองว่า WENDAYS เนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นแค่แบรนด์ผ้าอนามัยอย่างเดียว เป็นแบรนด์ที่มันเริ่มจากการเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้หญิงด้วยกัน แล้วก็เข้าใจความบอบบางของผู้หญิง ประสบการณ์ในการใช้ผ้าอนามัยนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยเราก็แค่ใช้ตามที่บ้านใช้ตามแม่อะไรเงี้ยค่ะไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าระหว่างทางเราก็จะเจอปัญหา มันจะมีเหมือนผดผื่นมีอาการคันบ้างอะไรเงี้ยเริ่มสังเกตแหละว่าการแพ้ของเราเนี่ยมันมีอาการที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยจากการแค่เป็นแบบผดผื่นเฉยๆมันก็เริ่มกลายร่างกลายเป็นสิว จนกลายร่างเป็นอะไรที่มากกว่านั้น ซึ่งตอนนั้นอ่ะก็เป็นหนักขนาดที่เรานั่งไม่ได้ เดินไม่ได้ นอนก็คือเจ็บมากอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วสงสัยต้องต้องหาคนมาช่วย คุณหมอเขาบอกว่ามันมีความเป็นไปได้หลายอย่าง อาจจะเป็นการมีการย้อมสี มีการใช้สารเคมี หรือว่าก่อนหน้านั้นวัตถุดิบเหล่านั้นนะคือผ่านการใช้ยาฆ่าแมลง ใช้สารเคมีอื่นๆ ระหว่างทางค่ะ อย่างที่สองก็อาจจะเป็นเรื่องของน้ำหอมที่เติมเข้ามา ก็อาจจะทำให้เราแพ้ได้เหมือนกัน หรือว่าสามอาจจะเป็นกาวคุณภาพของกาวที่อาจจะไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าเป็นกาวที่ไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่าย ปัญหาที่หวนเจอนะคะหลักๆเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องของราคา เรื่องของวัตถุดิบ เรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสำหรับราคาเองเนี่ยเมื่อเทียบกับค่าครองชีพของเราเนี่ยก็ถือว่ามันก็สูงพอสมควรทำให้รู้สึกว่าการที่เราใช้ของที่ดี หรือว่าใช้ของที่มันมีความรักโลกอะไรเงี้ยค่ะทำไมเราต้องใช้มันต้องคู่กับความรวยเสมอไปหรือเปล่า รวมถึงวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยเวลาที่เราอ่านฉลากมันจะเขียนแบบกำกวม ไม่ได้เขียนลงลึกว่ามันคืออะไรกันแน่จริงๆเนี่ยทำให้เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วว่าเราแพ้อะไร แล้วก็อย่างที่สามคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมผ้าอนามัยเนี่ยพอมันมีการใช้สารเคมีก็จะทำให้การย่อยสลายหรือว่าการทำลายหรือว่าการสลายตัวของมันเนี่ยมันยากขึ้น มันเป็นของที่เราใช้ทุกเดือนอ่ะเป็นของที่เราใช้ประจำอะไรเงี้ยแต่การที่เราอ่ะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วอ่ะมันก็ยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆอีกหลายร้อยปี มันก็เหมือนเป็น product แรกของเราอะค่ะ คือมันเริ่มมาจากการแพ้ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้เลือกคือเหมือนเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกมาเพื่อทำให้ตัวเองเลย โดยที่เราก็เลือกวัตถุดิบที่มันทำมาจากธรรมชาติเป็น organic cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่อยู่บนตรงผิวสัมผัสนะคะ รวมถึงกาวเนี่ยค่ะก็เป็นแบบ food grade เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เรามีการลดอาการระคายเคือง ลดอาการแพ้ได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็เรื่องของกล่องเนี่ยค่ะ ก็คือเราตั้งใจเลือกที่จะเป็นกล่องกระดาษด้วย เพราะว่ามันจะสามารถรีไซเคิลได้ ถึงแม้เราจะไม่สามารถทำให้ด้านนอกเนี่ยสามารถย่อยสลายได้ เพราะก็กลัวว่ามันจะย่อยสลายก่อนที่จะไปถึงลูกค้า ในอนาคตก็แน่นอนว่าอยากจะทำให้มันสามารถย่อยสลายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือถามว่าอยากขายผ้าอนามัยไหมอยากขายแน่นอนแต่ว่าเรามองว่าเราจะสามารถมอบคุณค่าอะไรให้กับผู้บริโภคหรือว่าให้กับคนอื่นได้มากกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะเราอยากจะเป็นตัวกลางที่อ่ะอย่างน้อยมันก็เป็นเราก็มาบอกในเรื่องที่คนอาจจะไม่กล้าถามแล้วเราก็ถามจากผู้เชี่ยวชาญจริงๆเราจะสามารถส่งมอบความรู้เหล่านี้หรือว่าความรู้ที่มันถูกต้องเนี่ยให้กับคนทั่วไปได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะโดยที่ทำให้มันเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องที่สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะคะซึ่งเรามองว่าผ้าอนามัยเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะแต่มันยังมีปัญหาอื่นๆที่เรายังไม่ได้ถูกตอบโจทย์ยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหามันได้เราก็เลยมองว่าผลิตภัณฑ์อะไรเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถเข้ามาช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ